พอได้
กินคือได้ไหม
ก็พอได้พี่ปองเนี่ยมันอาจจะอ่อนไปนิดแต่ว่าถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่อาจจะไม่
ไม่มีอันนี้ใช่ไหมกินได้เลยใช่ไหม
ค่อยอร่อย ลองชิมไม่เคยใส่ยา
อืมได้แล้ว
ได้ปะคะได้แล้วใช่ไหม
กรอบ กรอบอร่อยทุกคนกินจากต้นเลย
ถ้าแก่จัดมันถึงจะอร่อยไม่มีความฝาดใช่ไหม
อืม อืม
นี่ยัง
อืม
โอ้โห
อืมกินจากต้นเลย
นะ
อืม
ไม่กวาด
กรอบ
ฝาดนิดหน่อยเหรอคะ
กรอบเลย
อ๋อ
กรอบหวาน
อ๋อ ถามว่าจัดไหมก็ไม่น่าจะจัดเท่าไหร่แต่ว่ากินเลย
อืมกรอบหวานเลยพี่กรอบกรอบเลย กรอบเลยเหรอ อืม
แบบไม่ต้องมีสารเคมี
ลูกนี้ได้ไหมพี่ปอ
น่าจะได้น่าจะได้เจ็บเลย
อุ้ย พี่ปอขอโทษนะ
อ๋อให้มันหักเหไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ปองก็ต้องส่งกินอยู่
อืม
ไม่ได้เอามีดมาไม่ก็ตัดกินเหมือนกัน
เก็บจากสวน มี
วันนี้เขายังไม่ได้มากินเลย
อืม มี มีเว้ย เก็บจากต้น
ที่นี่น่าจะสวยแล้ว
สดๆจากต้น อืม ไม่ได้ใส่สาร ไม่ได้ใส่สารกินเลยไม่ต้องล้าง
อืม สะอาดแน่นอน
พี่ปอไม่เก็บไปกินมั่งอ่ะ ระวังพวกมากินนั่นนะ
ไม่มีสมัยก่อนน่ะใช่จะชอบมีคนมาเก็บ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่กล้า
อืม ได้แล้วล่ะพี่ปอ ได้แล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้พวกมากินเลยนะ พวกกระรอก
เห็นไหมเนี่ยความเขียว
เดี๋ยวใช่ไหม
ใช่ถ้ามีความเขียวหน่อยมันจะไม่อร่อย
พอละมั้ง
ใช่
อืมอืม อืมไม่มีแมงเว้ย
เรียกว่าห่อทัน
อืม
ถ้าเกิดห่อไม่ทันบางทีมันก็จะมีเน่าๆ
อืม
แมงเจาะ เนี่ยดูดิลูกกระปิ๊กเดียวเลย
อันนี้ก็ได้แล้ว ได้หรือยังเนี่ยอันเนี้ย นี่เป็นปีแรกที่ได้เลยนะ
อืมดกดก
บ้านพี่ปอไม่เคยมีเลยนะ
อ่ะ
ได้ไหมเนี่ย
ยัง อืมต้องเงาเงากว่านี้
อ๋อ เห็นมันมีร่วงก็มีพี่ปอไม่เคยมาเก็บกิน
นะ
ดกจัดเกิน
อือหือ
เป็นพวงเลยแต่ยังไม
หวาน
่จัดยัง ไม่ต้องหรอก